เจ้าจอมประคองในรัชกาลที่ 5 เจ้าจอมประคองในรัชกาลที่ 5 กำเนิดในสกุล อมาตยกุล เมื่อปี พ.ศ. 2408 เป็นธิดาคนที่ 5 ของพระยาธรรมสารนิติพิพัฒน์ภักดี อธิบดีศาลต่างประเทศ กับคุณหญิงอิ่ม ธรรมสารนิติ มีพี่น้องร่วมมารดา 6 ท่าน มีชื่อคล้องจองในวัยเยาว์อันไพเราะว่า แสนถนอม จอมถวิล ปิ่นอนงค์ พงษ์ประวัติ ถัดประคอง รองจรูญ ท่านเหล่านี้ภายหลังมีชื่อและบรรดาศักดิ์ในภายหลังว่า คุณหญิงถนอม เพชรพิไชย พระยาอภัยรณฤทธิ์ คุณหญิงอนงค์ อภิราชอุทยาน หลวงพิเทศพิไสย เจ้าจอมประคอง คุณจรูญ อมาตยกุล ตามประเพณีไทยในวงศ์สกุลใหญ่สมัยนั้นถือกันว่ามีบุตรก็ให้ถวายตัวรับราชการฝ่ายหน้า มีธิดาให้ถวายตัวรับราชการฝ่ายใน ด้วยเหตุนี้ ธิดาของพระยาธรรมสารนิติที่มีชื่อว่าถัดประคอง จึงถูกเตรียมนำเข้าถวายตัวตั้งแต่อายุ 11 ปี เมื่อ พ.ศ. 2419 โดยพำนับอยู่กับท้าวทรงกันดาร วัน อมาตยกุล ผู้ว่าราชการพระคลังฝ่ายใน เพื่อฝึกระเบียบชาววังจนอายุ 14 ปี ใน พ.ศ. 2422 จึงถวายตัวรับราชการฝ่ายใน เป็นเจ้าจอมรุ่นแรกๆ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยที่พระยาธรรมสารนิติผู้เป็นบิดาชัดเจนในซอสามสาย และได้แนะนำตัวท่านเจ้าจอมประคองให้ฝึกเล่นมาก่อนจะถวายตัว รับกลเด็ดเม็ดพรายในการสืบการสีซอจากเจ้าคุณบิดาไว้มาก ดังนั้นเมื่อเข้าไปเป็นเจ้าจอม ท่านจึงเล่นซอสามสายได้เป็นเอก และได้เข้าร่วมอยู่วงมโหรีหลวง ร่วมกับเจ้าจอมมารดาชั้นผู้ใหญ่คือ เจ้าจอมมารดาวาดในรัชกาลที่ 5 และเจ้าจอมมารดาเหมในรัชกาลที่ 5 มีผู้เล่าว่าท่านเป็นผู้มีบุคลิก เป็นสง่างาม ตัวใหญ่ เวลานั่งสีซอจะตัวตรงอกผาย หน้าที่ของท่านนอกจากสีซอแล้ว ยังได้รับไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นผู้อบร่ำผ้าเช็ดพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกด้วย เจ้าจอมประคองได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้า ณ ท้องพระโรงกลาง พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2439 กับหีบหมากทองคำ เป็นเกียรติยศ และได้รับพระราชทานเบี้ยหวัดปีละ 7 ชั่ง ในด้านการครองชีพในพระบรมมหาราชวัง เจ้าจอมประคองคงไม่รับเพียงเบี้ยหวัดเงินเท่านั้น แต่ยังได้ทำอุตสาหกรรมในเรือนเป็นต้นว่ารับจ้างย้อมผ้าสไบสีต่างๆ ตลอดจนย้อมด้วยลูกคำ ซึ่งสมัยนั้นหาคนทำได้ยาก โดยเฉพาะสีเกสรชมพู่นั้น ท่านทำได้อย่างดีในกระบวน คุณจอมทั้งหลายต้องมาให้ท่านทำทั้งสิ้น พร้อมกับจีบ อบร่ำ ปรุงน้ำอบ ปรุงน้ำมันอย่างดี ทำขายดีมาก นอกจากนี้ยังทำขนมต่างๆ ให้คนไปเร่ขายตามสำนักต่างๆ เช่น ขนมตาล สมัยนั้นเป็นที่เลื่องลือ ขนมอินเวนที่ท่านคิดทำขึ้นเอง ขนมผิงที่รับประทานแล้วละลายทันที ขนมเรือและอื่นๆอีกมากมาย สรุปแล้วกำไรตกราวเดือนละ 400-500 บาท นับเป็นเจ้าจอมที่มีฐานะท่านหนึ่ง เมื่อสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว เจ้าจอมประคองได้กราบถวายบังคมลาออกมาพำนักนอกวัง มาอาศัยกับคุณหญิงซามสงวน อภัยฤทธิ์ผู้เป็นพี่สะใภ้ที่บ้านชื่อสงวนสุข ถนนพระราม 5 ซึ่งในเวลาต่อมาได้ใช้เป็นที่ทำการพรรคสหภูมิและพรรคชาติสังคม โดยก่อนหน้านั้นท่านได้รับหลานสาว2คน เป็นธิดาของน้องชายหลวงพิเทศพิสัย อันเกิดกับพระนมล่ำบุญนาค คือคุณสุนีสายอมาตยกุล คุณหญิงสุนีสายศรีหราชเดโชชัย และสำนึงอมาตยกุล ภรรยาร้อยโทจงกลไกรฤกษ์ มาเป็นบุตรบุญธรรม ภายหลังท่านได้ปลูกบ้านเป็นของตนเอง ใกล้ๆกับบ้านสงวนสุขนั้น เจ้าจอมประคองในรัชกาลที่ 5 ถึงแก่อนิจกรรม ระหว่างสงครามเกาหลี หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิริอายุได้ 86 ปี แต่บรรดาหลานๆก็ยังคงเก็บศพไว้ จนนำมาประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2509